อาดนึกว่ารถถังพี่น้อง
อะไรเป็นคนอะไร
สิไปรบอิสราเอลวะเนี่ย
ว่ากูก็มีตัวว่ะ
จะไปรบกับอิสราเอลวะเนี่ย
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
กำกำฟาด
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะ
โอเคครับผม
เอาไปลงช่องหน่อย
อืม
เบิ่งครับพี่น้อง นึกว่าปืนใหญ่ เป็นทหารขนาดครับ เขาเรียกรถอะไรอะพี่
คอแร่ครับผม
อ๋อคอแร่
คอแร่อืมคอแร่เจาะ
ข้อข้อข้อดำมานะเอออีสานมันข้อดำข้อแหล่ครับ
คอดำแม่นครับผม เออแม่น มันไปได้ทุกอย่างระบบได้หมดนะ
ครับ ขับเคลื่อนโดยโดยลมแม่นบ่นี่
แม่นครับ
ถ้าลมหัวนี่ก็
หมดชีด
เบิดซีดแม่นบ่โอ้มักแต่ท่อลมบ่เนี่ย
ไหวลบจากบ่ายจะว่า
เออไอ้รองรับความแรงดันได้หลายครับ อันนี้ปุ่ม control มันพี่น้อง เห็นไกลๆนึกว่า ไอ้ปืนใหญ่ ใส่ลูกกระสุนยิงได้เลยนี่ เพิ่นเอาเอามาจ่อไอ้แกนเครื่องนะครับนี่แหละรถคันนี้นะครับที่ว่า เจาะแล้วก็ใส่ปูนยิงลงไป
ฝนแล้วฝนแล้ว
อันนี้น่าจะ
แม่น
บูรณะมาใหม่ออกใหม่บ่เนี่ย
พูดเลย
เอ้ยพี่ ถอยมาใหม่หรือว่าเอาไปซ่อมมาเนี่ย
อืม
ต้องไวๆ
อืม
ต่อแบตเตอรี่เช้าก็ยังต่อผิดเนาะ
เออ
ตัดผิดติดเลยนะ
สีเอี่ยมๆเลย
ทำเองเนาะ ทำไม่เป็นจอดทิ้ง
ผมถามเลยเราแบบเป็นไร มันก็ไม่
ใหม่เอี่ยมเลยครับพี่น้องน่าจะเป็นรถ
ต่อไม่เป็นก็อวด
เบิกใหม่มา
ต่อพ่วงแบต ไม่เป็นแล้วไปพ่วงไอ้พ่วงเนาะ
เอาไปซ่อมมาบอกคือใหม่ๆดีเนี่ย
ทำสีครับ
อ๋อ
ทำสีเสือมันดูดีถ้าสี
ครับ ดูดีแต่สีนั่น
สายรถ รถมีกุญแจขันก็ได้ว่า
แท็กว่าแม่นแท็กเตอร์นะครับนี่ใส่พานเข้าไปคือสีดันดินได้ครับ
กันไม่ได้
ครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับพาพามาชมรถรถเขาเอิ้นรถข้อแหล่ได้พี่น้อง
มันโวยวายนะ
ใส่ขับเคลื่อนโดยลม ถ้า บางถ้าเป็นรถแบบ ขับเคลื่อนโดยตัวมันเอง ก็จะมีเครื่องยนต์นะครับอันนี้บ่มีเครื่องยนต์ครับ ใส่ระบบลมยิง ทุกอย่างระบบลมหมดมั้งนี่ ได้ยินแต่เวลาเพิ่นทำงานที่ดังพิวพิวพิวนะพี่น้อง บ่แม่นหนังจีนครับเวลาเพิ่นเฮ็ดงาน ถ้าเบิ่งหัวมันครับ นี่พี่น้องหัวมัน นี่ครับ ส่งก็เป็นตาเจาะหินเขาเด้ นั่นนะ ที่เป็นหัวยิงแล้วกระแทกครับตัวนี้แข็งเลยนี่ อันนี้จะเป็นหูล่มหูล่มกับหูน้ำนะครับ
คือถึงแล้ว
ชักออกจากเข่าผมโมเมน
ขี่ไปแค่มุนไหม
หัวกระสุน
วนไปบ้านแล้ว
อ๋อสุดยอดครับ พี่น้องคิดว่าจังไหน
มามามาแต่ไก่มาไอ้นี่หัวแก่
โอเคครับพี่น้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ได้พี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ
เอาลวดตามลวด